เสียงน้ำพี่น้อง
มันก็เสียงฝนนะ
แมนเสียงน้ำนี่ก็มันเฮ็ดให้บรรยากาศให้เฮาคือพ่อตอนเป็นเด็กน้อยพี่น้องแล้วก็มาเล่นกับหมู่รุ่นเล่าเข้าเดียวปั่นจักรยานไปเล่นทงหน้าที่เนาะลิลี่เนาะ
แม่น
แล้วก็พากันถอดทรงถอดเสียลงเล่นน้ำพี่น้อง <laughs> นี่ผลงานเฮาพี่น้อง
งานหน่อไม้บักใหญ่
อืม เอาโชว์คนละอันครับน่ะ
เออ
สุดยอดพี่น้อง
ได้แกงแล้ว
เออเอาห้องปอกเปลือกเลยพี่น้องนั่นแหละเนาะอืมพี่น้องเฮ็ดสีกระไดกันอืมอืมเออ
เราสิพากันต้ม แกงกินค่ะพี่น้อง
อืม สิพานแจงกินพี่น้อง
อ่า
สวัสดีครับน้องลิลลี่
เอ๊ะสวัสดีจ้า
เจ้าผ้าหน้ามาเห็นยังมือนี่
โอ้มึงส้มยำอากาศดอกบัว
อืมมามาหาอยู่หากินเนาะล่ะเนาะ
ดอกบัว แม่นจ้า
เบิ่งพี่น้องมึงดอกบัวพี่น้อง
มันจะเป็นหมา
เออจะมันงามเหมือนกันดอกบัว
อืม
มันขึ้นธรรมชาติอยังไห้หน้าเข้าเจ้าแล้วว่าใจเบิ่งอันนั้นเข้าเจ้าเป็นโคกน้องหน้าเพิ่นเนินเนาะลิลลี่เนาะ
แม่นเป็น
เพิ่นใส่แผงโซลาร์เซลล์พี่น้อง
เก่งปลาบอก
เออสุดยอดเลยพาพี่น้องมาเบิ่งธรรมชาตินี่เถียงหน้าเพิ่นพี่น้อง
บด
พอเพชรเห็นมันงามก็เลยเก็บบรรยากาศให้พี่น้องเบิ่งเบิ่งเบิ่งเถียงหน้ากับบรรยากาศของเพิ่นโอ้น่าอยู่เนาะลิลลี่เนาะสุดยอดเห็นงามๆก็เลยเบิ่งพี่น้องคือคือผู้ใดได้เบิ่งหนังพี่หม่ำแย้มยโสตะกี้เนาะนางเอกบอกว่าเอ้าอยากได้อยากได้อยากได้ผัวมันก็เลยหยันลงเอา
หาเอาเองเหรอ
เออเอาเองคักก็ยังหนังเดียวนั้นเบิ่งดีไปพี่น้องเฮาสวัสดีครับผมเป็นพี่น้องที่น่ารักคักแข้งทุกทุกคนมาพี่น้องนี่เห็นบ่นี่พามาหาน้องใหม่
หน่อไม้ไง
ออกมากับพอโลดมาหาน้องใหม่อยวนข้างห้วยที่เก่านั่นนี่เนาะ
แม่น
อืมมื้อนี้สั
หน่อไม้หน่อใหญ่เนาะ
อืมอืมพี่น้องหวานมื้อนี้อยากใส่มีดได้พี่น้องอืมครับเบิ่งบัดนี้พี่น้องหวานเออเสียงเออ
อ่า เราสิพากันต้ม แกงกินค่ะพี่น้อง
อืม สิพานแจงกินพี่น้อง
อ่า <laughs>
<laughs>
อ่ายาวพี่น้อง
ฟังเสียงน้ำมันเด้อพี่น้อง
เด้น้ำหวย
เสียงน้ำพี่น้องปล่อยเลยพี่น้องเบิ่งดิถ้าพี่น้องมาเบิ่งอันนี้แหละ
พออีกแล้ว
พี่แต่เขาบ่เอาพี่น้องเขาเอาน้อยไงหนึ่งสองสามสี่ห้าคนน่ะเขาเอาน้อยไง
จะหน่อใหญ่เนาะ
ตั้งนี่ก่อนพี่น้องเอาเสียงน้อยนี้ตามที่จริงครับหาเก่าก็ได้เลยพี่น้องแต่อยากอยากตัดให้พี่น้องฟังเสียงอืมเดี๋ยวนะฟังเบิ่งเสียงอืมปุ๊บ
เออ ได้เฉย
ครับ น้อง
ป๊าดพี่น้องเอ้ย
มึงดู
คือว่าออกคักแท้
ออกขาอีหลีเด้อพี่น้องมึงดู
หน่อใหญ่ๆต้มพอดีตามเราอยากเลยต้มแกงกิน
นี่ แมน อันนี้ก็ อันนี้สองนอนี่ก็สุดยอดเนาะลิลี่เนาะ
แม่นจ้ะ
แต่ว่าเอานอซ้ำนี่กำลังหวานเลยเด้อพี่น้องเห็นบ่ว่าไงไก่
โอ้ กำลังหวาน
อืมเอามาเพชรเดียว ฟังเสียงพี่น้อง อืม ว่า
น่ะ เอาหน่อหวานๆเนาะ
หนอนหวานนอนนี่มันหวานนี่พี่น้อง
จ้า
แล้วก็นอนนี่น้ำ
หน่อนั้นพร้อม
เมื่อ
น่า
อ่า
อ่า
พี่น้อง ลองดู
มันหน่อใหญ่แท้
นอนนะป๊อด
เต็มตะกร้าเรียบร้อย <chuckles>
ยังวะ ไปพี่น้องเอา
ได้ยินเสียงน้ำห้วย
อืม พี่น้องเห็นไหม
หน่อใหญ่ค่ะ
อืม อืมพี่น้อง
ไม่
อืม อันอันแข็งกับแข็งจะได้พี่น้องเลย
อ่า
อืม อืม
ได้แล้ว
โอ้
โอ้พี่น้อง
อันตัดบ่ขาดหักเอาพี่น้อง
อ่า ไปพี่น้อง เดินหากอใหม่
ถ้าพี่น้องเบิ่งทางพี่ละ เบิ่งทางนี้แค่ แค่คอกันพี่น้อง
อืม
มาแล้วก็เห็นแล้วเด้อพี่น้องเห็นบ่
หน่อยาวค่ะ
อืม แต่เขาเอาให้มันเงา
อืม
เบิ่งดูเนี่ย
เอาหน่อนี้เหรอ
อืม อืมแต่ไปเอาข้างในหามันข้างในพี่น้องฮะ ต้องเสียงเงา ได้ยินเราชื่นใจเนาะลี่ๆเนาะ
น้ำยังย่างอยู่ อืม น้ำอันนี้ยังย่างอยู่เลยค่ะพี่น้อง
คนน่ะ ลงน้ำห้วยพี่น้อง แต่แม่นสาวมันอยู่เราลงเหรียญเลยเนาะลี่ๆเนาะ
แม่นั่นลงหลินเลย
พุ่นจุดต้นเหตุนี่ทั้งพุ่น มาห้องเบิ่งน้องมันก่อนนี่ เอาก่อนนี่กับพ่อเนาะน้องเนาะมาได้เนาะ
จ้า แล้วก็นี่แหละ
พี่ลี่ๆก็งามเลยนะพี่น้องมาพี่ น้องมา อืม อืม อืม
งามเลย
อืมงาม ไปอีดี เฮ้ยเสียง
อืม มีน้ำพร้อม ป๊าด
น้ำพร้อม เสียงน้ำพี่น้อง
เสียงฝนนะ
แมนเสียงน้ำนี่ก็ มันเฮ็ดให้บรรยากาศให้เฮาคือพ่อตอนเป็นเด็กน้อยพี่น้อง เราก็มาเล่นกับหมู่รุ่นเล่าเข้าเดียวปั่นจักรยานไปเล่นทงหน้าพี่น้องลี่ๆเนาะ
แม่น
แล้วก็พากันถอดทรงถอดเสียลงเล่นน้ำพี่น้อง <laughs> นี่ผลงานเฮาพี่น้อง
งานหน่อไม้บักใหญ่
อืม เอาโชว์คนละอันครับน่ะ
เออ
สุดยอดพี่น้อง
ได้แกงแล้ว
เออเอาห้องปอกเปลือกเลยพี่น้องนั่นแหละเนาะ เอาพี่น้องมาปอกเปลือกหน่อไม้เด้อบ่นี่บ่เพียกกะสิบ่เป็นปานใดก็จะว่ากันเด้อพี่น้องเอาพ่อแกงได้เอาพ่อเฮ็ดกินได้เนาะลี่ๆเนาะ
เออ แม่น
อืม ตัดทั้งทีเลยเด้อพี่น้อง อืม อืม
แล้วก็ล้าง
แม่น กัดบ่เก่งคือน้องมนเด้อพี่น้องขอโทษขออภัย อืม เอาไปตัด ตัดแบบนี้เราก็ดึงทั้งทีเลย อืม อืม ว่า
<laughs>
<laughs> อยากว่า อืม
หาไป
เนี่ยเท่านี้ก็ได้คือกันเนาะนี่ลี่
แม่น
เดี๋ยวพี่น้องเล็บกับผมมี เดี๋ยวนี้มัน อันสาวมวนเราเห็นยังกับข้องดอก ถ้าเฮากัด มือสมัครเรียน อืม ล่างพอ อืมสะอาดสะอาด
แล้วก็ตัดเหงาตรงมันแข็งนั่น
อืม
อืม
นี่มันเป็นธรรมชาติ อืม
<laughs>
ครับมันสิเนาะลี่ๆเนาะ
แม่น
อืม
เฮ็ดคือ อั่น หน่อไม้ต้มน่ะบ่
แม่น
หน่อใหญ่ใหญ่
เอาเมียเฮียนเขาก็จังไปเฮ็ดตอนมันบ่ล่ะ
แม่น
ไปนี่เลย
ล้างน้ำพอดีสะอาด
อืม ว่า นี่เลยพี่น้อง
อืม
ที่ปอกน้ำไม้บ่าวเพชร
อะฮะ
<laughs> มันก็ได้คือกันนะแต่มันนั่งเบิ่ง มันบ่คือน้องม่อนเฮ็ดเนาะแต่ก็ได้คือกันพี่น้อง อืม อืม เฮาก็เห็นสิคือกัน อืม ว่าเห็นละ
น่ะ สบายเลยล่ะ
อืม อืม เบิ่งบ่งามแต่ก็ได้คือกันพี่น้อง
แม่น
อืม
คิดฮอดชาวมนเดะเนาะ บัดเลามาเลาเล่นน้ำ
แม่น เฮ้ยเรามัก
ต้อมพู้นล่ะ
เรามาเห็นทั้งที่นี่เว้ยอันนี้แก้ไขพร้อมเด้
อา
อืม เวลาเขาปอกมันแล้วเขาก็ล้างไปน้ำมันกับว่าไข่เลยล่ะ
แม่น
อืม มือสมัครเล่นเด้อพี่น้อง
<laughs> มือใหม่เฮ็ดแกงหน่อไม้มื้อนี้
แม่น มือสมัครเล่น อืม เอา เพื่อน อ๋อ นี่เขาก็ตัดไป จุดนะ
โอ้ <laughs>
อันนี้ก็ ก้นแข็ง อืมแข็งมันมา ปั๊บอืม
แม่น
อืม
ได้สองหน่อแล้วจ้าเออ
นอแล้ว อันปอกไว้ทั้งที่เดี๋ยวล่างมาอีก
อืม
นี่ได้ป่ะนี่
เออได้ได้อยู่
ว้าวเนาะ อืม อืม อืมพี่น้อง เฮ็ดสิก็ได้คือกัน อืม อืมนี่ไปเลย
อืม
มันนอใหญ่มันแข็งน้ำได้ล่ะ
แม่น
อืม
โดนโดนมาฮอดเทื่อหนึ่งหน่อไม้ค่ะพี่น้องเอ้ย
อืม ส่วนมากน้องเขาก็กินหน่อไม้ไรแต่ว่า กันเฮ็ดอีหลีก็แซ่บคือกันล่ะ ตอนไม่ตอนบางๆแล้วก็ต้มเนาะล่ะเนาะปานตอนบางๆ
แม่น
แซ่บคือกันล่ะพี่น้อง
บางบางแล้วก็ซดน้ำร้อนร้อนเนาะ
แม่น ล่างไปพอ อืม อืมพอมันออกปั้วเลยเด้
ออกปวดเลย
อืม ว่า
อืม
อ้วน ออกมันออกเป็นเงาเลย
อืม
เป็นฟักเลยโอ้เป็นเปลือกมันแหละพี่น้อง อืม อ๋อ สำบายอยู่ธรรมชาติ อืม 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 สามแล้ว เอา
<laughs> หน่อน้อย
นอนหน่อย อืม แต่ว่านอช่วงนี้เนี่ย หวานเท่นี่พี่น้อง มันเพิ่งขึ้นมาจากดินเนาะ
เงาะ เงาะ แม่น
วันน่ะแข็งขนาดพี่น้องเลย
อืม
อืม อืม อันปอกมาแล้วงามแต่เด้ เนี่ยเขาว่ามันมีความงามข้างใน อืม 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 ครับ เอาให้บ่าวเพชรปอกแล้วก็ได้พี่น้อง
<laughs>
<laughs> มา หน้าปอกแล้วกันไปเลย
แล้วแล้วบ่จ้า
แล้วล่ะครับ
โอ้ แล้วแล้วเนาะ
อืม ครับ
แล้วแล้ว มื้อไปก็สิปอกไปตอนน้อยน้อย
อืม อืม ไปละ
เบิดแล้ว
ครบไปละมีแค่นี้นั่นแหละ
มีจ้า
ล่างอยู่พี่น้อง เป็นได้มองล่าง เอาบัดนี้เขากันจะเก็บอันนี้ก่อนพี่น้อง
อา
อืม เก็บ
เก็บกลับคืนบ่
เออ เก็บไปทิ่มทั้งโคกทิ่มใส่เงามันน่ะล่ะ
<laughs>
มันจังบ่ได้หกแม่น้ำเนาะล่ะเนาะ
แม่น
แต่ละที่นี้ละลาไปก่อนพี่น้องสวัสดีครับ
สวัสดีจ้า